มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลังเที่ยงคืนนี้สั่งปิดสถานที่เพิ่ม กรุงเทพมหานครสั่งปิดสถานที่เพิ่มหลังเที่ยงคืนนี้ วันที่หนึ่งมกราคมหกสี่ ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เสาชิงช้า ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมือง โฆษกของกรุงเทพมหานครเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการ โรคติดต่อกรุงเทพมหานครว่า สถานการณ์ขณะนี้พบการแพร่กระจายลักษณะกลุ่มก้อนในหลายจังหวัดของภาคตะวันออก ในส่วนของกรุงเทพมหานครพบมีการติดลักษณะกลุ่มก้อนในสถานบริการและสถานที่หลายแห่ง คณะกรรมการจึงได้หารือมาตรการป้องกันที่กรุงเทพมหานครได้ประกาศไปแล้ว เพื่อยกระดับความเข้มข้นการควบคุม โดยจะมีประกาศปิดสถานที่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่สองมกราคมเป็นต้นไป ซึ่งจะยกเลิกประกาศฉบับที่กรุงเทพมหานครได้ออกไปแล้วทั้งหมด และจะใช้ประกาศฉบับใหม่แทน สำหรับรายละเอียดเช่น สวนน้ำ สวนสนุกสนามเด็กเล่น เครื่องเล่นสำหรับเด็กในตลาด ตลาดน้ำ ตลาดนัด โต๊ะสนุกบิลเลียน สถานที่เล่นตู้เกม ร้านเกม ร้านอินเทอร์เน็ต สนามชนไก่และสนามซ้อมไก่ชน สถานรับเลี้ยงเด็กและสถานดูแลผู้สูงอายุ ยกเว้นที่มีการรับพักค้างคืนเป็นปกติธุระ สนามมวย โรงเรียนศิลปะการต่อสู้หรือโรงยิม สนามม้า สถานประกอบการหรือกิจการอาบน้ำ สถานประกอบกิจการอาบอบนวด สถานที่แข่งขันทุกประเภท สถานที่ที่ให้บริการห้องจัดเลี้ยง ห้องจัดเลี้ยงรวมถึงสถานที่อื่นใดที่ลักษณะทำนองเดียวกัน สนามชนโค สนามกัดปลา สนามแข่งขันในลักษณะทำนองเดียวกัน สนามพระเครื่อง ศูนย์พระเครื่อง ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน สถานที่เจาะผิวหนัง หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย อาคารสถานที่ของโรงเรียนหรือสถาบันกวดวิชา หรือสถาบันการศึกษาเป็นต้น ทั้งนี้ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน สถาบันกวดวิชา และสถาบันการศึกษากำหนดปิดทำการตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ จากนั้นจะพิจารณาตามสถานการณ์อีกครั้ง ในส่วนของมาตรการสำหรับร้านอาหาร อนุญาตให้ซื้อและนำกลับ หรือ Take away โดยไม่ให้มีการบริโภคในร้านอาหาร ทั้งนี้กรุงเทพมหานครจะหารือกับศูนย์บริหารสถานการณ์ของรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ เบื้องต้นคาดว่ามาตรการสำหรับร้านอาหารดังกล่าว จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ สี่ มกราคม เพื่อให้ผู้ประกอบการได้มีเวลาในการเตรียมความพร้อม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ